สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาบอกวิธีการทำคลิป ให้ตัวหนังสือวิ่งตามงั้นอะทำยังไงนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ จะได้เป็นการไม่เสียเวลาเนาะ มาครับ เพื่อนๆบางคนยังทำไม่เป็นนะครับ ในแอป CapCut นะครับ ผมก็จะบอกวิธีครับ เข้าไปที่แอป CapCut เราเลยนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ไปที่เพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ เพิ่มคลิปวิดีโอเราเข้ามานะครับ ผมจะเอาวิดีโอตัวนี้ก็แล้วกัน ใส่วิดีโอตัวนี้เข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไปครับผม ขั้นตอนแรกขอปิดเสียงก่อนนะครับ ขอปิดเสียงก่อนครับ <coughs> พอได้คลิปวิดีโอมาอย่างนี้นะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปใส่ตัวหนังสือครับ ตัวหนังสือนะครับ ตัวทีครับ รอพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่เพิ่มข้อความนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นมาสีเหลืองอย่างนี้นะ เราก็ไปหาสไตล์ตัวหนังสือครับ หาสไตล์ หาคำว่าสไตล์นะครับ ตัวหนังสือนะครับ เราก็ไปเพิ่มคำของตัวหนังสือเข้ามานะครับ ก่อนที่เราจะไปเพิ่มนะครับ เราไปหาสีของตัวหนังสือก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาสีไหนนะ เราไปที่สไตล์เสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่ผมเอาตัวหนังสือสีแดงนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ เราก็ไปเพิ่มตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ตัวหนังสือนะครับ ผมจะพิมพ์ว่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ กดถูกต้องไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือผมนะ ประมาณนี้นะ สวัสดีนะ ทีนี้เราก็ไปทำไอ้ตัวหนังสือที่เลื่อนๆเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปขยายตัวหนังสือให้มันเต็มก่อนนะครับ ขยายตัวหนังสือให้มันได้ก่อนเนาะ เราจะเอาตัวหนังสือไปขนาดไหนเราก็ขยายเอานะครับ ขยายเอานะครับ ตัวหนังสือเนี่ย ถ้าวิดีโอเรายาวมันก็จะวิ่งช้านะครับ ถ้าวิดีโอเราสั้นนะครับ มันก็จะวิ่งเร็วนะครับ แต่ขึ้นอยู่ที่ความยาวของตัวหนังสือด้วยนะครับ นะครับ เราก็ขยับมาประมาณนี้นะ ขยับมาประมาณนี้ และทีนี้เราก็ขยับถอยคืนนะครับ ตัวหนังสือนะ ขยับถอยตัวหนังสือคืน ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ถอยคืนทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ถอยคืน อันนี้ก็ถอยคืนนะครับ ถอยคืนมานะครับ พอถอยคืนมาเสร็จปุ๊บ เราไปกดที่ keyframe นะครับ keyframe ก็คือช่องสี่เหลี่ยมข้างบนนี่ครับ อันนี้เขาเรียก keyframe นะครับ กดเข้าไปที่ keyframe นะครับผม กดเข้าไปที่ keyframe นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีสีแดงๆขึ้นมา เห็นไหมครับ โอ้ย เดี๋ยวนะครับ ก็จะมีสีแดงๆขึ้นมานะครับ เราก็เลื่อน เลื่อนเนี่ย เลื่อนเนี่ยไปนะครับ เลื่อนไปเลย เลื่อนไปมันสุดเลยนะครับ เลื่อนไปมันสุดนะครับ อันนี้ก็เลื่อนนะครับ เลื่อน เลื่อนไปมันสุดนะครับ เลื่อนไปมันสุดตัวหนังสือนะครับ ให้มันอยู่ทางนู้นอ่ะ คือทำเป็นแม่แบบมันก่อนนะครับ เลื่อนไปมันสุด นะครับ เลื่อนไปมันสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนคืนกลับมานะครับ เลื่อนคืนกลับมานะ เลื่อนคืนกลับมานะครับ เลื่อนคืนกลับมาให้มันสุดเหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าเลื่อนมาแล้วปุ๊บเนี่ย มีตัวนี้วิ่งตามแสดงว่าได้แล้วนะครับ เลื่อนมาให้มันสุดมันเนี่ยให้ถึงตัวสีแดงนะครับ แล้วก็กดเล่นดูนะครับ กดเล่นดู เห็นไหมครับ มันจะวิ่งตามแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ วิ่งตามแล้ว อย่างนี้นะครับ พอเพื่อนๆได้อย่างนี้แล้ว เพื่อนๆก็กดนี้ครั้งหนึ่งนะ ให้ตัวนี้ออกเห็นไหม แล้วก็กดเล่นดู เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กดส่งออกนะครับ เพื่อนๆ กดส่งออก กดส่งออกนะครับ แล้วเราก็ไปดูที่คลังรูปภาพเรานะครับ เพื่อนๆ คลังรูปภาพเรานะ ไปดูที่คลังรูปภาพเรานะครับ เพื่อนๆ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ผมก็กดปัดออกไปเลยนะครับ กดออกปัดออกไปเลย แล้วก็มาดูที่คลังวิดีโอของเรา คลังวิดีโอของเรานะครับ นะครับ ตัวนี้นะ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือวิ่งตามครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆครับ